วันนี้พระอาทิตย์ไม่ยอมตกดินโอซินบอกว่าพาไปนั่งอาบแดดหน่อยสามทุม่มสองทุม่มสามทุ่มแล้วพ้าอาทิตย์ยังอยู่กลางหัวอยู่เลยอากาศดีมากลมพัดวอยๆโอซินจากมานอนอาบแดดอยู่ที่บันไดหลังบ้านนั่งชมบรรยากาศ นั่งชมพระอาทิตย์แดดอย่างจ้าสุดยอดสุดยอดความร้อนสุดยอดมากเลยอ Nu är de och det över här så får man skjuta lite. Så nu får man flytta över de till andra sidan. I both that you will